ถ่ายคลิปยามใดมีแต่เสียงเพลงท่านผู้ชมเอ้ย วันนี้มอบหน้าปังครับ เมื่อวานผมก็มอบไปละ แต่ว่าผมมือสามเนาะ นี่ให้มือหนึ่งมอบ เมื่อวานนี่เมื่อวานก็ว่ามันแล้วแต่ว่ามันคำมันวานบ่ได้ครับเราต้องมอบอีกเราจึงสิวานเขาลง เอาดินมันแกบเมื่อวานนะ ห่างหมู่บ้าน สองกิโล ยังมีเสียงเพลงอยู่ เรากวดดีโพดย่านมันแกน คุ้มค่าหลายเด้อครับซื้อรถไถล้อโตนี่ แต่ว่ามันแห้งแท้ๆเด้อครับ มันซิดผม จนข้อลูกทุบขาด มือแรกอะนะ เพราะว่ามันเหนียว ดินเฮาก็เริ่มเสื่อมแล้วล่ะเฮาจะต้องไปหา ไอ้ ขี้งัวขี้ควายมาใส่แล้วก็ ผมก็จะเอาน้ำ อาหารเสริมพืชผมอะมิโน UNCHUN หมัก แล้วเทหยอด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  ฟื้นฟูดิน นี่แหละครับคือ ห้องปฏิบัติการ อะมิโน UNCHUN ฝาเขียวฝาขาวฝาเหลือง เฮาขายเนี่ยเฮา ทดสอบห้องปฏิบัติการของเฮา คือ ให้มันอยู่บ้านขาวครับของพ่อเสถียรให้อ้อย ส่วนหน้าเขาอยู่ทั้งทงของพวกผมอีก ร้อยสิบห้าแรง แซด ที คูโบต้า แซด ที ร้อยสิบห้า พลัส โครง สยาม เอ็น ซี พัท เอ็ก เอ่อรุ่นสเปเชียลครับล้อโต ไอ้เหล็กที่เฮาขึ้นเหยียบน่ะหนักหนักเด้อนะ บัดเวลาไปถึกดินโนนๆเฮาก็เหยียบหน้ามันลง บัดเวลาไอ้ ดิน ดินหลายๆเฮาก็ เหยียบหางมันให้มันเดิงขึ้น เอาละครับขอบคุณทุกท่านครับ ขับแล้วมันเพลินไปนำตัวครับ มันเพลินหม้องไอ้เฮาได้กวดงานนะ ว่าหม้องใดมันเสมอหม้องใดมันบ่เสมอ ขี่ไปนำมันก็พอใจในผลงานไปนำ YouTube คือกันครับลูกทูบคือกัน ขอบคุณทุกท่านเทื่อที่สองสวัสดีครับ